นี่3ผมต้องยึด จุดนี้ นี่ไงยิงใส่แม่งเลยเนี่ย เอาดิ มาแล้วจ้ะอุ้ย ไอ้ยาว โอ้ยแม่งไอ้เหิมเกลิมไอ้พวกนี้มันเหิมเกลิม ขออัดสักเม็ด สวัสดีขอรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลย <laughs> ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Stumble Guys หรือว่าถ้าแบบจะเอาให้คุ้นๆนะ คุณผู้ชมเคยเล่นเกมนี้ไหมมันอยู่ใน PC มีชื่อว่า Fall Guys ซึ่งลักษณะเนี่ยเหมือนกันเลย เป็นเกมแบบว่าปั่นๆขำๆแบบคลายเครียดฮาๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็โอเค เอาเป็นว่าจะไม่พูดมากก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูเลยดีกว่า แล้วไปดูกันว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันจะมันแล้วก็ฮาขนาดไหน โอเค เชิญรับชมกันได้เลยครับผม ไป โอ้โห <laughs> ทางฮะหรือโหดไปปะวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเล่นยังไงก่อนเดี๋ยว อ๋อขยับตรงนี้แล้วก็กระโดด โอ้ง่ายๆว่ะ แค่นี้เอง ไม่มีใครเอา BAFASTT ลงอยู่แล้ว ผมจะเข้าเป็นที่2ให้ดูเลย <laughs> แม่งเลยไม่กล้าโม้ไปที่1เลยอ่ะเดี๋ยวไม่ได้หน้าแตกเอ้ยมา เอ้ยนิดเดียว ผ่านว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ทันละ โดดตรงนี้ เดี๋ยวนะ โห <laughs> ผมเกลียดอันนี้จังเลยอึ๊บโอ้ยจ้า อ๋อ ผมทำได้ ทันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 เดี๋ยวได้แล้วโดดเหินอ้าว ไอ้ห่าเอ้ยล่วงเฉยเลยเดี๋ยว อึ๊บอ่ะ มา ปึ๊บนี่ไงเหินได้แล้วเอ้ยสไลด์โอเค โอ้สรุปไม่ได้ที่2ว่ะได้ที่11เลยเมื่อกี้ไหนด่านต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ ไหนจ๊ะไหนจ๊ะขอให้ได้ด่านดีๆอ่ะ <laughs> อย่าให้มันลำบากมากนักเลย ไม่ไหว โอ้โห <laughs> adventure อีกแล้ว มา พร้อม ครับพี่น้อง ไปซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายดี <laughs> ไปซ้ายดีกว่าเดี๋ยวนะ ฮึบงา <laughs> โอ้ยจะผ่านยังไงอะ เดี๋ยว ต้องรอจังหวะมันไปฮึบอุ้ย ไปยังไงวะเนี่ยผมที่โหลแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะปึ๊บรอไป อย่างนี้ <laughs> ผ่านมาได้แบบฟุกๆว่ะกระโดดฮึบเหิน ไป โอ้ อนแวนแวนแวนอ๋อดิฟดิฟดิฟอย่าล่วงนะอย่าล่วง เอ้า อะไรวะ เมื่อกี้คืออะไรวะอ๋อต้องโดดข้ามอ๋อ น้ำวน โคตรวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค นี่ผ่านได้ไงวะเอ้ยอย่า โอ้ยโคตร adventure เลยโอ้ โอ้โหสุดยอด สุดยอดเอ้ยผ่านเฉยเอ้าโอ้ย โดนทุบเลยเอ้ยเอ้า <laughs> มาเริ่มกันใหม่ตาเมื่อกี้มันก็มีผิดพลาดกันได้ตานี้จะไม่ผิดพลาดแน่นอนโอ้โหด่าน <laughs> โอ้โหด่านแรกกู <laughs> โอ้ยเริ่มมีกลิ่นแล้วว่ะโอเคมา ถอยไปพวกบ้าเดี๋ยวข้านำเองเอ้ยเอ้าไปไม่ได้เอ้ย ยังไงวะโอ้โหลื่นจังอะ ลื่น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 โอ้ย โอ้ยเกือบล่วงเดี๋ยวสมาธิสมาธิเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับพี่น้องอุ้ย เอ้ยมันสโลว์เหลือเกินโดดโดดแม่งเลย เอ้ยดิฟดิฟโอ้ยต้องค่อยๆไปอึ๊บ ค่อยๆไปอึ๊บโอ้โหโอเคโอ้ โอ้ยจะไปยังไงเนี่ย กูจะไปยังไงเอ้ย เฮ้ยรีบไปโอ้ยโอเครอดแล้ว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 เว้ยรอดแล้วเว้ย สไลด์ไป สไลด์ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยอะไรมันจะยากปานนั้นพ่อคุณเดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะค่อยๆค่อยๆวิ่งไป ฮึบโอเคเฮ้ยทันนะเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ สวยอยู่ โหดู <laughs> โอ้ยตรงเนี้ยโคตรปราบเซียนนะบอกเลยดูดิไม่ <laughs> ล่วงกี่รอบแล้วเนี่ยเพื่อนอ่ะเรามาเชียร์ไอ้คาวบอยนี่ดีกว่าอ่ะมันจะไปได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยแม่ง ล่วงซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยฮะ bye bye <laughs> ด่านดีๆขอร้อง โอ้โห เอ๊ะ เหมือนจะง่ายนะเว้ยแต่ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยด่านเนี้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่ไว้ใจ นำกูไปก่อนดิ <laughs> ผมจะได้รู้ว่ามันคืออะไรเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ผมว่าแล้วเชียว <laughs> ผมว่าแล้วเชียวว่ามันแปลกๆนำไปดิมึงก็นำไปดิ กูตามอ่ะมึงนำไปดิ โดดขวาดิรออะไรอ่ะ เอ้ยล่วง <laughs> เฮ้ยเอ้ยผมจะตกรอบไม่ได้เว้ย ผมจะตกรอบบ่ได้ ผมมาแล้ว เฮ้ย ฮึบโอ้โหผมได้ที่หนึ่งว่ะ มาแล้วว่ะแหม <laughs> โอ้ยล่วงใหญ่เลย เดินตามรอยมาดิเพื่อน เออนั่นแหละ เออตามรอยมาตามรอยมา
Oh, come on.
แล้วมึงจะโดด <laughs> รอยเก่ามันก็มีมึงจะไปโดดนอกรอยทำไมวะเอ้า <laughs> สมน้ำหน้า โอ้ดูที่ด่านต่อไปคือ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก <laughs> หนักกว่าเดิมอีกอะไรเนี่ย ต้องไปไงอะ เอาเพื่อนมึงไปก่อนเลย เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เล่นยังไง มึงไม่รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นยังไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไงอะ พยายามอย่าล่วงลงเหรอ หรือยังไงวะผมไม่เข้าใจวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะเอ้าเฮ้ย อ๋อพยายามอย่าล่วงโอเคไปแล้ว <laughs> bye bye อ๋อด่านนี้อีกแล้ว <laughs> มันเป็นอะไรกันด่านนี้ โอเคเดี๋ยวนะเปิดประตูดิเปิดประตูเปิดทางนี้เออ เอากูจิพายแล้วไปทางนี้ <laughs> แล้วสำเนียงเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมรำคาญพูดสำเนียงอะไรวะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไปทางซ้าย อ่ะประตูปิดอีกเออโอเค ที่โหลไหมเนี่ยกู เอ้ยอ่ะขึ้นไม่ทันอีกกูเอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไปเอาเออ <laughs> สวยตานี้เริ่มมีกลิ่นแล้ว เอ้ยอ่ะสไลด์หลบไอ้ยาสไลด์หลบ โอ้ยยายา มาดิ <laughs> มีทำหน้ายิ้มโชว์กูด้วยนะ โอเค เอ้ยอ่ะ อันน่ะผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับโอ้ยทันพอดีว่ะ โอ้ <laughs> เกือบไปเกือบไป ขอแบบโหดๆหน่อยอะเมื่อกี้มันจิ๊บจ้อยไป <laughs> ปากดีจิ๊บเป่งเลยโอ้โหของจริง <laughs> ของจริง เดี๋ยว กูจะปะเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะให้ยิงกันอะเฮ้ยไม่จริงนะเนี่ย เอาจริงดิถ้าโหมดเนี่ยผมละโคตรชอบเลยนะให้ยิงกันเนี่ย นี่ไงยิงใส่แม่งเลยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไปเองนะลงไปเองนะ เอาไอ้ อย่า อย่า อย่าโอ้ โอ้ยยิงใส่เพื่อนตัวเองไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว โอ้ยผมชอบมาหมดเนี่ยเฮ้ยมึงทำอะไรวะมึงทำอะไรวะถอยไป อย่าโอ้ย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 เลยเราต้องไปรีบไปยึดอะ เดี๋ยวโดด เนี่ยพอดีว่ะ ฮึบนี่3ผมต้องยึด จุดนี้นี่ไงยิงใส่แม่งเลยนี่ไง เอาดิ มาแล้วจ้ะอุ้ย ไอ้ยาว โอ้ยแม่งไอ้เหิมเกลิมไอ้พวกนี้มันเหิมเกลิม ขออัดสักเม็ด เม็ด <laughs> ยิงเพื่อนลงไปด้วยเฉยเลย เดี๋ยวตรงนี้เอ้ยอย่าดิ มึงเอาไงวะ <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยกูจะบ้ามึงมาทำไมอย่า เอ้ยอย่า ช่วยกันยึดหลบแบบโอ้โห เฮ้ยทำไมสู้มันไม่ได้วะ เดี๋ยว เฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะหรือ26วิถอยไป เอ้ยอุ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 ้ยเอาธงขึ้นมาเอาธงขึ้นมาให้ได้โอ้ โอ้ยกูโดนรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว บักปอกใหญ่ ยิงไป มาช่วยกันยึดดิ กูจะบ้าตายเอาโอเค ช่วยกันยึดช่วยกันยึดโอเค ได้ว่ะ ผมได้ว่ะผมได้ว่ะ <laughs> อุ้ยไม่น่าเชื่อ <laughs> ชนะได้ไงวะ <laughs> พูดละงงยิบเป่งเลย โอเคด่านนี้ซะด้วย ผมว่าผมผ่านได้แบบชิวๆมาเลยเดี๋ยวอัวจะโชว์ให้พวกลือดู มาแหละ อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม เอ้ยอย่ามาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว ฮึบนี่ไง นี่ต้องกระเดินมาตรงนี้มา ถ้าไม่ทันเราก็ไปขวา นี่แล้วก็โดดแซงหน้ามันมา ฮึบโดดตรงนี้เอ้ยเอ้ยสไลด์ลงสไลด์ลงเอ้ยโอ้โหเกือบไป <laughs> ทันได้ไงวะเดี๋ยว ผมไม่ยอมผมไม่ยอมนี่ไงโอ้ ถอยไปอย่ามาเบียดดีวะ อย่ามาเบียดกันอย่ามาเบียดกันได้ไหม เอาดิ ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิครับผมชนะผมชนะ วู้ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะแชมป์ว่ะอุ้ยในที่สุดเป็นไงผมบอกแล้วอย่ายอมแพ้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมปั่นปั่นฮาฮาคลายเครียดคลายเครียดกับเกม Stumble Guys แหม <laughs> ผมบอกได้เลยว่าหรรษาสุดๆไปเลยเว้ยเกมเนี้ยเอาเป็นว่าผมมีข้อแนะนำมาแนะนำคุณผู้ชมนะถ้าจะเล่นเกมนี้เนี่ยให้ถอดสมองเล่น <laughs> โอเคไหมคือแบบถ้าคุณผู้ชมแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะเล่นไปเถอะแม่งผมบอกได้เลยว่าคลายเครียดได้ดีมากจริงๆ <laughs> โอเคถ้าคุณผู้ชมได้ลองเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรในมือถือก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมกันได้เลยและในวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามากดรับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับชื่นใจมาก โอเคในวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรอีกแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม